รีวิวอาโรนีโร่ฮีโร่ carry ฟื้นฟูดูดเลือดคลิกหนักๆ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมกับ WISSANU นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะครับแต่ก่อนจะไปรีวิวเดี๋ยวให้ดูเนลก่อนนะครับผม เนลครับผมเอามาแบบอัปเกรดมา1อาทิตย์ครับผมโอ้โหกว่าจะอัปเกรดมันยังไม่สุดเลยนะ ผมอยากให้มันสุดมากอะเนลอะ นะฮะแต่ประเด็นก็คือเราไม่ได้มารีวิวเนลครับผม เรามารีวิวตัวนี้นะฮะ ตัวที่ผมคิดว่า มันเป็นตัวที่น่าจับจองของสายฟรีทั้งหลายนะฮะผมถ้าเดานะมันจะมาในร้านแรกนะครับผมนั่นก็คือ อาโรนิโร่ป่ะอาโรนิโร่ครับผมตัวที่เจอกับลูเคียนะฮะ ตัวนี้ผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับผมหลังจากได้ดู skill ของมันนะฮะแกก็เป็นสาย carry แล้วก็ฟื้นฟู HP นะครับผม ตัวนี้ก็ น่าจะเป็นสายแบบฟื้นฟูดูดเลือดอะไรมากกว่านะครับผมก็คือแบบเน้นยืนอะแล้วก็มี skill ค่อนข้างแรงนะครับผมและที่สำคัญนะผมแกอยู่เผ่าเสือขาวนะฮะแกอยู่โซเสือขาวก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะครับผมแนะนำว่าถ้ามันมาในร้านแรกก็ แรกๆไว้ใช้นะครับผมสำหรับสายฟรีเอามาเป็นทีม2ทีม3ก็ยังดีนะตัวนี้ อาจจะไม่ชอบในทีมหลักก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับ skill แรกของอาโรนิโร่นะครับผมก็เป็นการตีใส่ตัวละครรายเดี่ยวนะครับผม skill ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ตี2ที อย่างที่เห็นเลยนะฮะ ก็ skill combo นะครับผมก็สร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับผมมีโอกาส 20% ทำให้เป้าหมายติด stun นะครับต่อเนื่อง1รอบนะฮะ แล้วก็เพิ่มอัตราคริของ skill นี้ 5% นะครับผมสำหรับ skill combo ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ก็สำหรับ skill ulti นะครับผมก็คือสร้าง damage ใส่ศัตรู1แถวนะครับผมและเมื่อสร้าง damage เสร็จเนี่ยก็จะฟื้นฟู HP เท่ากับ 20% ของ damage ครั้งนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่ม cri ของ skill นี้ประมาณ 20% นะครับผม แล้วก็หลังปลุกอาวุธ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็หลังปล่อย skill นี้นะครับผมเมื่อตัวละครของเรานะครับผมปล่อย Fury Attack แล้วนะผมจะฟื้นฟู HP เท่ากับเปอร์เซ็นต์ damage ของ Fury Attack นี้นะครับก็ง่ายๆก็คือ ตัวละครของเราเนี่ยใช้ ulti ไปแล้วนะครับผมก็จะทำให้ฟื้นฟู HP เท่ากับเปอร์เซ็นต์ ulti นะครับผม damage ulti นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ผม ชอบมาก
And I hope you let me in, yeah.
ก็ passive ของเจ้าตัวนี้นะครับผมเมื่อศัตรูตายนะฮะจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 15% ของ HP สูงสุดนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้ก็จะลดอัตราคีของศัตรูทั้งหมดต่อเนื่อง 3 รอบนะครับผมก็เป็นตัวแบบว่า support แล้วก็ฟื้นฟู HP แล้วก็มี damage คริด้วย แล้วก็มี damage ต้านคริด้วย โอ้โห ตัวนี้นี่เป็น SSR ที่สุดมากๆครับผมสำหรับอาร์โรนีโร่นะ
I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back.
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวอาร์โรนีโร่ นะครับผมถ้าใครชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้กันด้วยนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับผมว่ามันเป็น SSR ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับผมมีทั้ง damage คริมีทั้งต้านคริแล้วก็ฟื้นฟู HP ด้วยนะครับผมก็ถ้ามาในร้านแรกก็อย่าลืมนะครับผมจัดมันมาด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ
Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.